โอเคอ่ะ อยู่ในช่วงกำลังเหมาะพอดี
ทีนี้ใช่ไหมคะ
ไม่สูงไม่ต่ำ ถ้าสูงมากเดี๋ยวเอ็มจะแหลมไปอีก อันนี้ได้น้ำหนักดี ขี่ตามนี้ วันนี้ก็ซ้อมไปเองก่อนแล้วกันนะ On the floor เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูเอมาดูให้
ค่ะ
โอเค
แค่นี้เหรอครู
เบื่อทำอะไร เอ้า ครูห้ามสอนนะเนี่ย เดี๋ยวครูโดนกักบริเวณห้ามมาสอนอีกทำไงอะ กินอะไรยังอ่ะ <laughs> โอ้ย ไม่รู้จะช่วยยังไง
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
ครูป่านอย่าลืมมันนี่ค่ะ
จ้ะ เดี๋ยวคืนนี้ก็ได้ออกไปแล้วสิ
สามทุ่มดึกอะครู เอ็มอยู่เฉยไม่ค่อยได้ด้วยเป็นโรคเหมือนแบบเป็นโรคจิตหน่อย
วิ่งไปวิ่งรอบนี้ไป
ๆวิ่งแล้วเอ็มทำหมดแล้ว
ทำหมดแล้วทุกอย่าง
เล่นทุกเครื่องแล้ว
ทุกเครื่องแล้ว
ใช่เล่นเปียโนทุกเพลงในเล่มแล้ว
เออ
โอ้ ลองต่อ นี่เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้ะเนื้อจำได้ละ
เพิ่งจำวันนี้ค่ะจำไปเรื่อยๆ
จำเนื้อไปเรื่อยๆ
เอ็มเลือกเพลงนี้ไว้รอบสุดท้ายด้วยอะอยากร้อง
อะไร
แต่ไม่เคยร้อง
ยังไอ้ใครร้องใช่ไหม
ใช่ไม่เคยร้อง
โอเคเจอกันเอ็ม
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ
Let me introduce you to my party people in the club. Huh. If you go high, you gotta get on the floor. If you